เบิ่งความสงสัยของหมาน้อยนะจ๊ะ เห็นสระน้ำ ธรรมชาติมาก ลงไปยังบัดนี้ลูก ลักกี้ ลงไปแล้ว โอ้ ลงไปหากินน้ำ น้ำใสดีดีเลยจ้ะ น้ำใสมาก ขึ้นได้บ่บัดนี้ อู้ด ยุง อย่าลงไปเด้อ น่ะ ขุดหาหม่องนั่ง ยุงเยอะมาก เข้าบ้านดีกว่าลูกปะ ยุงหลาย